นี่นะคะทุกคนเขากำลังเทคอนกรีต ปูพื้นบ้านเราอยู่นะคะ มาทั้งคันรถเลย ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้านะคะ ปูไปแล้วแบบจะเสร็จแล้วอะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม ก็จะมีคนหนึ่ง บังคับ ท่อแล้วก็คนหนึ่งเกลี่ยแล้วก็คนหนึ่งวัดพื้นนะคะ แล้วไอ้คนหนึ่งคือคนสีส้มนี่คือบังคับ หางรถเนี่ย ไซส์
Og
เฮ้ยนี่ไง
der
Ja, det kommer ud, kan du se det?
Mm. Det kom her.
Ja.
Okay.
ที่มาชอบมาก ชอบแมสกิน สรุปว่าด้านหลังไม่พอนะคะ <laughs> เราต้องไปเอามาอีกรอบนึง ไปเอาคอนกรีตมาอีกรอบนึง แล้วต้องรีบด้วยเดี๋ยวมันแห้ง ตอนนี้ก็มีการเกลี่ยให้มันแบบเท่าๆกันนะคะ ให้มันเรียบๆใส่ว่าสเก็ต อ๋อแล้วก็มีการฉีดอะไรด้วยก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปถามตาล ฉีดอะไรอ่ะ น้ำเหรอ แบน โทษดูดิแบน
Mor, du skal spørge.
Hvorfor?
Det skal du bare. Jeg generer.
Du kan bare spørge.
Jeg generer.
Er du generet?
Mor, du skal spørge. Jeg generer.
<laughs>
Prøv at se, Morten. Det,
Ja. Står det Morten?
der står Morten. Prøv at se. Morten.
Okay.
Han har sådan en her.
Ja.
Sådan der ligner på det på hans. Den der ting her.
ว้าว
Jeg er godt nok gået.
ไม่ต้องขึ้นไปเลย
Hvorfor?
เขาทำงานอยู่ลูก
Jeg er godt nok gået i gang.
ขึ้นตรงเนี้ยเดินตรงเนี้ยได้เนี่ยเนี่ยเดินมาตรงเนี้ยอย่าโดนไม้นะอย่าโดนไม้นะ
Okay. Nej, det kan, det kan man ikke. Det er alt for hårdt, mor.
Ja.
Cement, det er det allerhårdeste ting. Den allerstørste død.
Ja.
Den kan bare hugge igennem ting.
สวัสดี นะคะทุกคนวันนี้เรามายืนกันอยู่ที่บ้านแล้วเพราะว่า
Også sten. Ja!
<laughs> Yeah
Uli!
<laughs> เพราะว่าตอนนี้กำลังจะสร้างกำแพงแล้วนะคะกำแพงกำลังจะขึ้นแล้ว
Du kaster Ule! Hvorfor du kaster Ule?
ว่าอู้แล้วอีไวน
Uh.
<laughs>
Skal jeg
นี่บ้านของเรานะคะ ตอนนี้หลังคาคือใกล้จะเสร็จแล้ว ตื่นเต้น
Far, hvad med den her?
สวยมาก ดีใจแล้ว
Afløb.
เราย้ายแล้วแหละ <laughs> ใจเราย้ายแล้ว
Ja, det her, det her, det skal være badeværelse.
เข้าบ้านกันดีกว่า
Ja, hvad det der?
ดูทางด้วย ดูทางด้วย น้องคะ บ้านเราเสร็จแล้ว อุ้ยยังไม่เสร็จ แต่ขึ้นเป็นโครงแล้วลูก แม่พาไปดูห้องน้อง ห้องน้องอยู่ไหนครับ ห้องน้องอยู่ตรงนี้ นี่ห้องของน้อง อันนั้นห้องพี่ทีมา ว้าว ฮะ โอ้ย อึปปาลา ว้าว หมดแล้วลูก อีกโทฟูดีโทสก็คน
Syv.
โทสก็คน
Mor,
ฮ่าฮ่า
har vi noget mere at spise med?
นายดิไปเคยเยี่ยมเลี้ยมลิด
Det, det vidste vi jo godt, den med
ไปดู
der er en stue derovre, men jeg tænker på køkkenet.
ฮะ
Køkken og skal I se den der.
Man står inde, for, inde i sådan et terrændæk, når der kun er lige sat det der lidt skelet og sådan noget, så står, huset virker så lille.
Ja.
Ja.
Ah, det er da ikke stort nok det her, nej.
Nej, lige præcis, det er så
Vi laver sgu lige halvtreds kvadratmeter mere.
Ja.
Mm. Mm. Det ser dejligt ud nu. Mm.
Ja.
Mm. Oh.
<laughs> นะวันนี้เรายืนอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีประชุม ก็ นะห่างหายจากเรื่องอัปเดตบ้านมานานนะคะ
Nu når du står her, ja, prøv at komme ud og kigge.
ก็ตอนนี้มีหลังคาแล้ว
Er I helt med på i forhold til jeres facadetegning, at det vinduesparti, der er her, derfra og herover til,
Ja.
så der er en meter til en meter og tyve murværk heroppe over.
Ja.
Det er, det er bevidst. Det vil I have det sådan?
Det var i hvert fald sådan, det var.
ฮะ <laughs>
Det godt ud, hva'?
อืม หลังคามาแล้วค่ะ ว้าว ไม่น่าเชื่อ โอ้จะเสร็จละ Næsten færdig นี่เป็นหลังคาของเรานะคะ หลังคา เป็นแบบเราก็เรียกไม่ถูก ไม่เอาเป็นแบบเขาเรียกอะไร shining อ่ะ <laughs> เป็นแบบแมตต์หน่อยนึง โอ้สวยถูกใจมากเลย นะ อันนี้เป็นที่ระบายอากาศค่ะ ปล่องลม อืม นั่นไง มีข้างบนนั้นอันหนึ่งเห็นไหมนะ อันตรงนู้นอ่ะ อันปล่องลม
Hvad er det?
เฮ้ย หลังคาขึ้นแล้วทุกคน นะคะ อีกสองอาทิตย์จะมีงานแบบขึ้นหลังคาเหมือน ลงเสาอะไรบ้านเราอะจำไม่ได้ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นเอ่อวงวงอะ เฮดว่าเฮดอะไรดิไคเซอร์ เย็นแบบว่าดิฮิเลอร์ไคเซอร์เคน
Hvad?
Den her vi skal holde pizzafest.
Rejsegilde.
Rejsegilde.
Aha.
อืม
Pizza.
Ja, pizzafest.
<laughs> Skal vi holde pizzafest?
Ja.
Uh, pizzafest!
<laughs> จำไม่ได้มันเรียกว่าอะไร เออ pizza fest นะคะ pizza party นะคะ ไปเข้าไปดูบ้านกัน เอ้ย
Der er også noget.
ว้าว อ๋อ
Det ser ud som om den der, der er luft på.
Yeah.
Jeg ved ikke, om de... Det skulle være mærkeligt, hvis de skærer i teglene.
อืม
Det er nok kun lige for, at der kommer luft sådan.
เออ เฮ้ยhvordan det fungerer. อ๋อ
Det er nok for, at der ikke danner sig fugt.
หลังคามี รู <laughs> มีรู
Jeg ved, hvorfor den der, den lige sidder der.
Ja. Da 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 da.
Ser godt ud, ikke?
ให้มาเล่นแล้วเก็บด้วยนะ
Det er mit legetøj.
เออ แล้วกระจายเลยลูก Så skal du samle den. Ikke?
Og de lå bare på gulvet.
Ja.
Nå, okay.
De var bare på gulvet.
Det er
Nå.
Ja.
de der, de er skåret ud.
Ah. โอเค
Ja, de bare hvad?
อืม
Hvad for noget?
Det her.
Det ligner sådan noget rockwool.
Okay.
Sådan noget isolering.
สวนเราหายไปไหนหมดแล้ว
Ikke ret meget, hva'?
ได้ สวนหายหมดเลยอ่ะ ไม่ใหญ่เลยอ่ะ
Okay, der er jo så også, altså, du kan se, der er jo,
แต่ก็ใหญ่นะ คือมันใหญ่นั่นแหละ
hvad er der, halvanden meter eller sådan noget
แต่มันเหมือนว่ามันเล็ก
Det er næsten rigtigt, det ligner jo,
ข้างหลังก็มีรั้วอยู่ข้างหลัง
at der er en masse brum, eller det vi skal flytte ind.
ฮะ ฟัก เฮีย
Nå, altså.
อันนี้ อันนี้หน้าต่างอันใหญ่ค่ะ หน้าต่างบานใหญ่สองบาน เป็นแบบพาโล พาโน พาโลลาลา พาน
Prøv at.
พาโนรามาวิวนะคะ เออ โอ้ย ฟลอต
Tak skal du have.
อือฮะ ว้าว อันนี้ก็เป็นส่วนของหลังบ้าน เฮ้ย Next summer ฮะ we're going to sit over there and have dinner there.